เพราะว่ามันยามมันไข่เยอะนะ
ยามไข่เนาะ
จอดทางในจอด
อืม ครับเห็นแล้วเนาะหังเนาะ
จะเห็นแล้วบาดนี้
ได้การแล้วบาท
ได้กินนะ
โอ
โอ้ ได้เป็น้คู่ก็ได้เมานึงแล้วแหละ
<laughs> ได้เป็นคู่กันได้การเลย เออ
พุ่นอยู่ได้พุ่นเลยที่เหิน
ใส่ใส่เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่
อันสองห้างใหญ่ๆข้างใน
เออเออโอ้เอาเบาๆเด้
เอากระตาเข้าอีกก่อนตายาว
กระตาเขาอีกเด้
ตายาวพวก
กำลังปรับกระตาจังหน่อยเด้ โอ้ทีมงานก็ได้ได้
เอาบาด
เอาลองมึงสักก่อนตัวนี้
เข้าในข้างนี้
ใส่ใส่ใส่นี่บ่ บ่โคใส่กันซะก่อน
เดี๋ยวนะทีเดียว
โอ้บ่ถือได้หั่น
เออใช่
บัดเอาลงด้วยกัน
เออ
<laughs> โอ้ เอาโคโคโค
ตกกระล่างเด้อให้ถือกระตาเด้อไม่ได้กินเด้อ
ให้ถือกระตาหรือว่าได้กินเนี่ยไปเล็มอยู่หั่น
โอ้ไข่
อือหือไข่ดกขนาดอ๋อ
ถ้าพ่อเลี้ยงไว้ได้เนาะผู้ดิสัน
ว้าวผุนกำลังย้อยลงพุ่นน่ะ
อืม
แป้งอยู่ใส่แป้งในรถเหรอ
อยากเอามาไว้เลยแม่แป้งเข้ามาเข้าหัน ดูค่ะ พอละมีแต่เป้งเลยแม่เป้งเลย
เป้งนำบ่
เป้งเลยมีแต่แม่เป้งอันนี้
อือหือ
มันเป็นไข่น้อยไข่ใหญ่ ดู
อ๋อ
เอาเดี๋ยว ไก่หนึ่งแท้มัน
ไปเอายังไก่
เดี๋ยว
เอาเร็วๆมันสิตายบ่ เออมันสิบ่แซ่บเด้
แป้งมันบ่ตายแป้งมันบ่ตาย
แป้งหยังแป้งมันนี่บ่
แป้งมันได้บนแป้ง
มันนึกว่าแป้งทา
เดี๋ยวแป้งมาทาได้ เอาตัว
อืมเอาเข้าห้องจังหน่อยเออเออมันเห็นเนี่ยจังหน่อย
อ๋อเหรอเดี๋ยวมาเอา
อ่าคือยังบ่เห็นไข่มันอยู่ซั่น
เจ้าจะมาสิก
ว่าเออเอาระวังเด้ระวังเด้ โอ้ โอ้
ท่านอาจารย์มึงอย่าได้นะอาจารย์
เจ้าหันยักบอกเจ้าหัน
ท่านอาจารย์มึงอย่า มึงอย่าเด้
มันสิมันสิอยู่ห้างที่หลายๆห้างนั้น อ้าวตกใจแล้วผู้ร้ายจะเลยบาด
อ๋อคักขนาด
อืม
ได้กิโลนึงพอดีเลย
ขึ้นมาเวลาท่านะ
โอ้บ่โคลงเลยเนาะฝีมือเท่าวะ
มันบ่มีลมเขามีลมมันแล่นออกจากจากเลย
บ่
แม่มัน
อืม
ไปไปทางคุณมาทางคุณ
ผู้บ่าว
ผู้บ่าวสำน้อยบ่นี่
ผู้บ่าวซ้ำไง ผู้บ่าวเรือน้อย
<laughs> ผู้บ่าวเรือน้อย
บอกแล้วแม่ฟัดที่หมูฟัดแม่
สวยงามมาก
แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวมาทุกอย่างนะผมว่า
โอ้ใส่แบบนี้เลย
โอ้โหเลยสำหรับ
อืมมาล้างแป้งออก โอ้เพื่อจะได้กินก็ได้เนาะ
เททิ่มกัน
อ่าโอ้บขายหน้าขายตาครับอันนี้ก็เป็น
อยู่คน
ไข่มดแดงมีแต่อื้อหือ
เงินมานั่นได้เงินจากพันได้เงินสามพันปลายสี่พันนั่นน่ะ
เลยนี่ โฆษณาฟรีแบบนี้เนาะ งามเนาะไข่น้อยเนาะ